สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ใจ่ใจ๋ Channel แฟนคลับตจวขอแจมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ได้ดูไลฟ์ของเมอร์ซี่ไหมคะ สนุกมาก คือจะบอกว่าแฟนคลับอะคิดถึงไบรท์วินมาก ดูออก เอาจริงๆไหม ทั้งไบรท์และวินเนี่ย จริงๆแล้วมีงานคู่ตลอดตลอดนะ ว่าไหมสังเกตปะ หรือว่าไม่ใช่งาน อาจจะไปกันแค่กรุ๊ปแก๊งของพวกเขา หรือว่าอีกคนมีงานอีกคนนั่งคอย อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่แน่ๆน่ะ ไม่ลอดสายตาโคนัน เอ้ย สายตาแฟนคลับอย่างพวกเราหรอกค่ะ ถ่ายภาพเดี่ยวยังไงให้รู้ว่าไปด้วยกัน แล้วทุกคนสังเกตไหมคะ ลักษณะการจัดวางภาพเนี่ย การหันหน้าเนี่ยต้องหันหน้าเข้าหากันตลอด ก็ต้องขอขอบคุณเมอร์ซี่มากนะคะ ที่มีไลฟ์สนุกสนุก แล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุก คุณเจนนี่บอกว่าคนที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งมีสิทธิ์จะได้รับแมวไบรท์ไปเลี้ยง ไบรท์รีบบอกปฏิเสธไปเลยไม่ยอมให้ใครมาเอาแมวไป ก็อเมะอะเป็นตัวแทนของอเมตวินอะแหมไบรท์เขาก็แซวเล่นเฉยๆป้าไม่มีใครเข้ามาเอาแมวตวินไปหรอก หลายๆ ครั้งที่ดูไบรท์ไลฟ์สดเนี่ย ไบรท์มีไหวพริบที่ดีจริงๆนะคะ คอยช่วยพูดให้เข้ากรอบในการขายอยู่ตลอดเวลา แล้วตอนที่ไบรท์ถอดหน้ากากเพื่อที่จะร้องเพลง โอ้โห ยิ่งกว่าละคร ออร่าอย่างจับความหล่อทะลุจอโทรศัพท์ออกมาเลยค่ะทุกคน ว่าแต่ทำไมถึงร้องเพลงนี้นะ ทั้งๆที่เพลงก็เก่าและความหมายดีละสิ ยิ่งร้องสดนะ โอ้โห ยิ่งเพราะเวอร์ อ้อ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ กีตาร์ที่ใช้เนี่ย รู้สึกเหมือนจะเป็นกีตาร์ของเมตาวินเลย ใช้ด้วยกันแหละเนาะ พอทีมงานบอกว่ายอดไลค์เนี่ยแสนแตก เท่านั้นแหละไบรท์ถึงกับยกมือขึ้นไหว้ยืนทำความเคารพอย่างน่ารัก แหม ได้รับอิทธิพลมารยาทงามจากใครนะ แต่วันนี้ที่ไลฟ์เนี่ยไบรท์พลาดอยู่อย่างหนึ่ง ไม่รู้ว่าตอนกลับถึงบ้าน บี หนึ่ง ผู้เป็นพ่อบ้านใจกล้าเนี่ยจะโดนอะไรหรือเปล่านะ เพราะเผลอเขินเกินเบอร์ ตอนที่พี่เจนนี่บอกแฟนคลับว่าแซวพี่ไบร์ทไม่ได้อยากเป็นคนที่อยู่ในงานแต่อยากเป็นคนที่อยู่ในใจ แล้วบอกว่าไบรท์น่ะมีคนที่อยู่ในใจแล้ว นั่นก็คือเจ้ากระต่ายนั่นเอง แล้วก็มองไปที่หน้าไบรท์ ไบรท์รีบแก้เขินแล้วบี้รีบบอกอย่างเร็วเลยว่าไม่ใช่มั้ง คืนนี้นะเสร็จแน่ เจ้าไบร์ทจุดจบพ่อบ้านใจกล้า อย่าลืมไปดูคลิปเต็มกันนะคะทุกคน สนุกจริงๆค่ะ แล้วก็ช่วยอุดหนุนเมอร์ซี่ด้วยนะคะ
เฮ้ย ไบรท์วิน made my day จริงๆ มีความสุขจังเลย
อ่าอุ้ยมีคนบอกให้แต่งชุดกระต่ายด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออก็ได้
ตุ๊กตาเป็นไงอ่ะเป็นแบบว่า
ถามวินดูว่าชุดกระต่ายต้องเป็นเป็น feel ไหน
ต้องมีฟันคู่
เออ
นี้นะฮะ อยาก
จ้า
น่ารักใช่ไหมน่ารักใช่ไหม
เออ
อ่า
ฮะ ชอบฝั่งนี้เอ้
นี่
ย
จงโคตรหวาน
ขอบคุณมากโยชิเออ
ไม่
รัก
ตอนนี้มีเธอในหัวใจ จะเป็นโชคชะตาด้วยความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆ ครับผมเพลงนี้ มีชื่อว่าขั้นกูครับ
เฮ้ย
<laughs> ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้สิ
ทำไมอยากฟังเพลงอะไร
อยากฟัง sad movie จังเลย ฮ่า
ต้องเปิด
เพลงนี้มันร้องยังไงอะมันร้องยังไงอะไบร์ทอะไบร์ทไหนร้องสิ
ไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไร
เอ้ ย
มันเริ่มที่ใครยังไงเรื่องนี้
อ่ามีแววแล้วมีแววไวไบร์ทจะตอบผิดแล้ว สามคำของคุณคือ
เอ่อ อืม
อืม
ไม่ไม่รู้อะยากจังเอ่อ
ใบแผล เย
อ่ะไหนไหนส้มมติเจนนี่เจนสมมติ เจนนี่ลองทายให้ให้คนทางลองบอกคนทางบ้านไปสามค
เออยากอ่ะ บีบกับซอส
ำบีบกับซอส
บีบกับซอสอ่ะเร็วคำคือคำว่าอะไรห้ามไบตอบ
ไข่เจียวไข่เจียว
บีบกับซอส
มันยาก
บีบกับซอสหนึ่ง
บีบกับซอส
สอง
แม็กกี้
สาม
ไม่ใช่
สี
บีบ่ บีบกับซอส
ห้า
บีบกับซอสขวดเหรอ
หก เจ็ด แปดเก้า
ยากอันนี้ยาก
สิบ
รู้ไหมอะไรมายองเนส
โอ้โห
มายองเนส
อ๋อ
มายองเนสก็บีบกับซอสป้าเออโห
ซอสอะไรอ่ะ จิ๊กโฉ่วเปล่า
ซอส
<laughs>
เวลาไป คู่กัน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 เออวันฝุ่นมูด
อาจเป็นเพราะเรื่องบางอย่างที่ไม่
ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเลยจะเข้ามาให้เล่นเกมความรู้โอ้
เข้ากันอ่ะ
ย หูมือนิ่มมากอีดอก
เฮ้ย
ใช้เมอร์ซี่ดีกว่า
ขาวด้วยฮะ
โอ้ย
มามา
เออ
เริ่ม
มา
ไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไรมันเริ่มที่ใครยังไงเรื่องนี้
ไอ้
ไม่รู้ว่าเธอเข้ามาหรือว่าเป็นฉันเองที่เข้าไป อาจเป็นเพราะเรื่องบางอย่างที่ไม่บังเอิญที่ฉัน ไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหั วใจ จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไง ถ้าเราได้รักกัน
ฮู้ ฮู้
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางอยู่ข้างๆกันไป
เออ
ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน ทำไมต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า
ได้ปะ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 
ถ้าหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก
ว่ารักว่ารักว่ารัก
ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน
คู่กัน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 เออวันสมมุติ
อาจเป็นเพราะเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญที่ฉัน ไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ
ฮู้
จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอมาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไงถ้าเราได้รักกัน ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางอยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน จะไม่ต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า ถ้าหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระ
อุ้ยถ่ายไม่ทัน